เอาละครับก็กล่าวสวัสดีกันครับวันนี้อยู่ในเกม PlayerUnknown's Battlegrounds ดูดูดูคน มีสองคนครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองมาเล่นดูว่ามันจะเป็นยังไง PUBG มีแค่สองคนเนี่ยนะ มันจะเล่นได้เหรอ ก็เกมนี้ผมก็ซื้อมาตอนมันช่วงลดราคานะ แต่เล่นไม่เป็นอะ <laughs> ยังกากอยู่เลย เล่นกากยังไงก็ขอไปด้วยนะ ตอนนี้ดูดูมุมขวาทุกคน สองคน บ้าปะเนี่ย ไอ้ชาย อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ผมเจอมันนะ ทุกคนก็น่าจะเจอเหมือนกัน คือตอนนี้ มันมันก็น่าจะเป็นคนในไอ้คนหนึ่งอะนะ อะไรวะเนี่ย มันมันก็ยังรอกับผมด้วยนะ มันมันไม่ยอมหนีอะมันไม่ยอมกดออกอะอุตส่าห์ว่าจะได้ที่หนึ่งแบบหมู่ๆแล้วนะ แต่มันยังมากดอีกอะดูนิสัย โอ้ เล่นเองไม่เป็นเหรอฮะทำไมต้องมารอฟรีอย่างเงี้ย มาหนึ่ง เสียงอะไรวะ เสียงรถ โอเค ปลอดภัย คือแบบ อืม สุดยอด ก็เล่นยากมากบนคอมกับบนมือถือโคตรต่างกันอะเล่นไปก็หัวร้อนไป เฮ้ย ไม่ได้ที่หนึ่งสักที ตานี้ไม่แน่ใจว่ะ ถ้ามันเวลห้าร้อยก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้ามันเวลเท่าๆกับผมก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ไม่งั้นก็ตายให้กับวงอะ สักคนหนึ่งอะมาดิ ยิ่งกว่าสร้างห้องมาหนึ่งหนึ่งอะทุกคน <laughs> กดแบบธรรมดา แม่งเกิน มันมันอย่างนี้ได้ไงอะถามจริง <laughs> มันเป็นอย่างนี้ได้ไง มันผมเห็นมันลงตรงนู้นนะ ตรงที่ผม mark อะเห็นปะ แต่ไม่รู้ว่าถ้ามันยิงผม ผมอาจจะตายเลยก็ได้ ไม่รู้ว่ามันเล่นเก่งหรือเปล่า ขอให้ไม่เก่งแล้วกันนะ ขอให้พอฟัดกันหน่อย ตอนนี้วงก็บีบนะ ก็ ทำไมมัน อุ้ยเจอละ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 ผมเจอละผมเจอละ เจอละผมเจอละ นั่นเนี่ยเป็นไง ยิงเรียกแม่ง มันจะออกมาไหม ดูสักหน่อย ยิงเรียกแม่ง ออกมาสิ มาสิ มาสิ มาสิหนึ่งหนึ่งกันได้จบไปเลย ออกมา <laughs> เห็นปะ มา มา มาออกมา นั่นนะ Jesus ระเบิด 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 มาสิ สิมึงอยู่ไหน ออกมาดิ ไปละ ออกมาดิวะออกมาดิวะ ออกมาดิวะแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยอย่ายิงนะอย่ายิงตูดกูนะ เหี้ย นั่นนั่นนั่น โดนโดนโดน <laughs> ยิ่งกว่าหนึ่งหนึ่งอะทุกคน เก่งเงาะเก่งเงาะเก่งเงาะอุ้ยเก่งว่ะเก่งว่ะมันไม่ช้านะไม่ช้านะ ไม่ไม่เก่งยังวะ อ้าวไปไหนละ เร็วมาก เฮ้ย เฮ้ยไปไหนละเฮ้ย เหี้ย อุ้ยเชี่ยโอ้ยโดนโดนหลังเข้าหลังเข้าไอ้เหี้ยหลังเข้า สามสอง วิ่งก่อนด้วยกัน วิ่งก่อนแล้วกันวิ่งก่อนแล้วกัน วิ่งวิ่ง จีสุด โอ้ โอ้มัน เกินไปนะโอ้ เกินไปละเกินไปละ เล่นเก่งนี่หว่าเหี้ยนี่แม่งไม่ธรรมดาไม่ได้มาขี้ๆเอ้าออกไม่ได้ด้วยทางนี้ จบละเปลี่ยนเป็นปืนนี้ดีกว่าอ๋อมีทางออกอยู่นี่หว่า ว่าจะออกไม่ได้ซะละ อืม มา ขอตึงๆหน่อยขอตึงๆหน่อย <laughs> ตึงพอแม่ง เอ้ย เอ้ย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  เอส เค เอส สวยงาม ได้ปืนจำเหมือนกันนะเนี่ย วิ่งอยู่ทางนั้นอะโอ้ขอวิ่งก่อนนะขอวิ่งก่อนนะ ขอวิ่งไปดักตรงนู่น ตรงนู่น ตรงนู้นไม่ได้ต้องตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน อ๋อ ยิงอย่าเพิ่งกูยิงกูนะใจเย็นนะการหนึ่งหนึ่งที่สมเกลียดจริงๆและกูก็เกลียดจริงๆเอามาทำไมเยอะแยะกระสุนนะ โอ้ยสมที่ไง ของก็ยังไม่พร้อมสักห้าวอีกกู ว้ายิงเรียกกูด้วย เก่งจริง แบบนะ ไหนไหนยิงสิเข้าไปก่อนดีกว่าอืมวงแม่งก็บีบอย่างนี้อีกบีบซะเหมือนรู้เลยว่าแมปนี้มีแค่สองคนแล้วมันรู้วะโอเคโอเคแอบไม่แอบ แอบข้างบนนี้ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป ต้องหา position นะผมอะ เฮ้ยขึ้นได้ขึ้นได้สวย อย่าเอาหัวหลุดออกไปเด็ดขาดนะ มันน่าจะวนมาทางนี้นะทุกคนหาแป๊บ แต่ยังไม่วนเข้ามา นั่นเหรอไม่ใช่ ว้า ยังมาสอยดากกูนะไม่เอานะมันอยู่ไหนวะทางนี้ไม่อยู่ อืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองปาล่อดูเอ้ยหรือว่าอยู่ข้างในนี่วะ อ้าวระเบิดเที่ยอะไรน่ะ ปัง ออกมาสิ อ้าวทางนี้ มันมีอะไรนี่วะ อุ้ย เออ รู้สึกว่าจุดผมนี่แจ่มแมวมากกระโดดโอ้นู่นไม่ใช่ อย่าตกใจ แม่งอยู่ไหนวะ แม่งก็ดักเหมือนกับผมนี่แหละผมหมอบดีกว่า แต่หมอบหนียากว่ะ ไม่รู้ต้องทำไงอ่ะเดี๋ยวหมอบอยู่แถวๆนี้แล้วกันเดี๋ยวรอมันเข้าวงมามันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยออกมาดิเฮ้ยจริงออกมาดิวะ มันอาจจะอยู่หลังนี้นะผมว่า ไม่ใช่ข้างหลังนะแบบบ้านหลังนี้ ชิบหายละชิบหายละ ไอไอไอเครื่องบินเฮียไอเครื่องบินเฮียเฮ้ยมึงอย่าทำอย่างนี้กับกูดิ จบละ อย่างนี้จบละทุกคน เชี่ยสะดุ้งสัตว์ อยู่ไหนอะมึงอะนั่นน่ะ มาสิ โผล่หัวมาสิ โผล่หัวมาสิ โอ้โอ้อ้า เออ ยิงได้อะไรวะ เอ่อ damage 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 ดูไงวะเนี่ยโอ้ย อะไรวะไม่ไม่รู้ เฮ้ย เวียนเอ้ย เวียนจริงๆอะไรเนี่ยกล้องตายคืออะไร เอ่ออะไรเนี่ยกดกดอะไรเนี่ย ผมสเปรย์โดนก่อนไหมเนี่ยทำไมมันไม่ตายมันโดนหัวผมวะเออนี่ไง โอ้โห ล่อสุ่มสะดุ้งเลย โดน นั่นนั่น มันฮิวก่อนอ๋อ เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันรอดว่ะ โอ้ โอ้โห แค่คนเดียวก็ยังเอาชนะไม่ได้เย้ย ดู เนี่ยผมจะดูว่ามันไม่ใช่โหมดกำหนดเองหรืออะไรกดคลาสสิกแน่ๆ โอ้มันมันมีอะไรที่เฟกแบบนี้ด้วยเหรอ PUBG เนี่ยเห็นปะ เนี่ยคลาสสิก no ไม่ใช่กำหนดเอง โอเคก็ วันนี้ก็มาอัดคำๆนะก็ไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่าถ้าไม่มีคลิปลงก็จะเอาลง channel นะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ